โอ้ อีหยัง
อีสานเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดน ก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพรากบ้านมา ร่อนเร่พเนจรไป เหมือนนกไพรไร้พงพนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลา
ครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมก็อยู่ที่หมายน้องเบนนะครับก็จะอยู่ฝั่งน้ำลึกนะครับผมฝั่งนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมี ตัวใหญ่เข้าหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาอีกเป็นหนึ่งวันนะครับผมนะครับอากาศก็ครึ้มๆนะครับผมนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นคันระยะนะครับ คันระยะ39นะครับวันนี้นะครับผมนะครับคันระยะ39นะครับ ผมจะตกเป็น บาลานซ์แตะนะครับสไตล์จีนนะครับผมนะครับ ตกเป็นบาลานซ์แตะสไตล์จีน นะครับ ทุ่นที่ผมใช้ก็จะเป็นทุ่นขนเม่นนะครับเหมือนเดิมนะครับผมขนเม่นเป็นหางตันนะครับผม นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ทาง fanpage เยาฟิชชิ่งชาแนลได้เลยนะครับดอกละ100 บาทนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม นะครับสายที่ใช้วันนี้นะครับก็ สายเมน6 ปอนด์นะครับชิงหน้า4 ปอนด์นะครับผมนะครับ ว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มาลุ้นช่วยกันนะครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยเด้อนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นนะครับเหยื่อคิงไซส์เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับถุงละ20 บาทนะครับผมนะครับ ก็ อีกชิ้นงานนะครับโบแดงของเยาฟิชชิ่งนะครับตอนนี้ก็จะมี งานอ้อด้วยนะครับผมนะครับงานอ้อนะครับอ้อลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้อตกงานตกบาลานซ์นะครับผมนะครับ ดอกละ100 บาทเหมือนกันนะครับหางตันนะครับ สนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะตกเป็นขนเม่นดูนะครับผมว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับหางตันขนเม่นนะครับวันนี้ นะครับ ก็มาชมไม้กันก่อนนะครับ ครับบรรยากาศไม้นะครับผมนะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็ ขอบคุณน้าพานนะครับผมที่นะครับขอบคุณจริงๆนะครับน้าพานนะครับที่มอบกระชังมาให้นะครับผมนะครับมอบกระชังมาให้นะครับ มอบกระชังมาให้นะครับก็ขอบคุณน้าพานจริงๆนะครับขอบคุณนะครับมาสนับสนุนช่อง YouTube ของเยาฟิชชิ่งนะครับผมนะครับ <laughs> นะครับเป็นกระชังนะครับของน้าพานนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ กับน้าพานนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ไว้ให้นะครับผมนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม นะครับจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าลุ้นช่วยกันนะครับ <laughs> มาลุ้นช่วยกันนะครับผม โอ้ย ไม่ติดนะครับ <laughs> ปลาอะไรวะ ปลาอย่างน้อยเนาะ คือล่มแท้ ลมเข้าฝั่งนะครับ <laughs> ไปหมานหรือบ่หมานมานี่ <laughs> เดิน เดิน โอ้ มาแล้วครับ มันหมานนะครับ มันหมานนะครับ ปลากระมังนะครับ นะครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับผม นะครับ นวดนิ่มๆเลยนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ ไป โอ้ย ลมหน่อยนะครับ ลม เอา <laughs> เอามันถอนเหรอ เดิน โอ้ปลาขยงครับ <laughs> ปลาขยงก็มานะครับวันนี้ <laughs> เก็บนะครับ เก็บเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ช่วงนี้ออกตลาดไม่ได้ก็ต้องเก็บนะครับ เล็กใหญ่เอาหมดนะครับ ช่วงโควิด <laughs> โอ้ นี่นะครับ กระมังเล็กนะครับ <laughs> ไซส์เล็กๆนะครับกำลังทอด พอดีทอดนะครับ <laughs> โอ้ย ลมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ <laughs> มันหมานครับมันหมาน ถ้าไม่ลมผมว่าจะ ดีกว่านี้นะครับ <laughs> โอ้ยปลาขยงอีกแล้วนะครับ <laughs> ปลาขยงนะครับปลาขยง อันลากปุ๊ดปุ๊ดไปเลยครับ เก็บเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มันหมานนะครับมันหมาน กินอืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันอากาศครึ้ม <laughs> ว้าย ลมแรงนะครับ ลมเข้ามานะครับลมตรงมาเลยนะครับโยนยากนิดนึง <laughs> ปลาตื่นเบิด เดิน เดินลูกเดิน โอ้ปากกานะครับ <laughs> ปากกาใหญ่นะครับ เท่ากับลูกปลานิลเลยนะครับ <laughs> โอ้ยหลุดครับ โอ้ยหลุด <laughs> ปาด นะครับ ก็ย้ายร่มนะครับ มีแดดออกมาส่องนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เริ่มจะดีแล้วนะครับ <laughs> ถอน นี่ก็ถอนคอยแท้ เดิน อุ้ย หายแล้วครับ หมานครับ มันหมาน ไป นะครับ อาการก็อย่างที่เห็นนะครับ ตั้งไว้สองข้อสีนะครับผม ทีนี้ลมมันเข้านะครับ ลมมันเข้า พื้นมันก็ พื้นไม่ได้ราบนะครับ พื้นมันจะชันลงอย่างนี้นะครับ ทีนี้ลมมันตีเข้านะครับ ลมมันตีเข้า เหมือนกับปลายกนะครับ คิดไว้แล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับ น่าจะหาวิธีมาแก้มือใหม่นะครับ หมายนี้นะครับ ก็ไปชมผลงานกันนะครับผมนะครับ นี่นะครับผลงานนะครับ นี่นะครับ พอได้ทำกับข้าวนะครับผม <laughs> นะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เยาด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเยาฟิชชิ่งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ